มันก็ไม่วายที่จะพูดถึงอันโตนี่ครับเพราะเมื่อคืนนี้ลงสนามนาทีที่ เก้าสิบ บวก เก้า นะครับล่าสุดเอริกเทนฮากก็ออกมาชี้แจงเรื่องที่ส่งอันโตนี่ลงสนามนาทีที่ เก้าสิบ บวก เก้า แล้วนะครับ เอริกเทนฮากครับกุนซือแมนยูครับตอบกลับสื่อนะครับเรื่องการส่งอันโตนี่ลงสนามในนาทีที่ เก้าสิบ บวก เก้า ในเกมที่ทีมเนี่ยเปิดบ้านแพ้กับฟูลแลมเมื่อคืนนี้ หนึ่งประตูต่อสองศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยเป็นเจ้าสัวน้อยฟูลแลมที่ออกนำก่อนจากบาซี่นะครับนาทีที่ หกสิบห้า แต่เจ้าถิ่นก็ตามตีเสมอได้ครับจากแฮร์รี่แม็กไวร์นาทีที่ แปดสิบเก้า แต่ว่าสุดท้ายมาเสียประตูให้กับอเล็กซ์อีโวบี้นาทีที่ เก้าสิบ บวก เจ็ด นะครับ หลังเสียลูกที่สองครับเอริกเทนฮากก็เลยส่งอันโตนี่ลงสนามซึ่งได้อยู่ในสนามไม่กี่อึดใจเท่านั้นซึ่งสื่อก็ไม่พลาดที่จะถามถึงเรื่องนี้ครับเอริกเทนฮากบอกว่าเออมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความฟิตเขาฟิตพร้อมแต่เรามีตัวเลือกมากมายทางขวาโดยที่เราขาดตำแหน่งอื่นจากอาการบาดเจ็บ เราทุกคนได้เห็นฟอร์มของอันโตนี่และเขาต้องก้าวขึ้นมาผมเห็นมันในการซ้อมแต่อโมรีแล้วก็อามัดดิเยโลรวมถึงการาโชก็สมควรได้ลงเล่น เราต้องต่อสู้กับอิทธิพลของพวกเขาและผลกระทบทางฝั่งซ้ายของเราแต่เราตอบสนองได้ดีเมื่อรับมือกับมันได้เราจะตั้งเกมจากแดนหลังได้ยังไงและเมื่อเราทำได้ดีมากขึ้นจากการทำเกมและคุมเกมเพื่อสร้างโอกาสได้ ด้วยขุมกำลังของเราในวันนี้เราควรชนะเกมนี้เราออกสตาร์ทอย่างช้าๆทั้งสองครึ่งซึ่งเราควรจะพร้อมตั้งแต่เสียงนกหวีดแรกนั่นเป็นจุดที่โดนวิจารณ์แต่ทีมก็แสดงให้เห็นถึง character ที่โดดเด่นทั้งสองครึ่ง อันนี้คือสิ่งที่เอริกเทนฮากนะครับได้ออกมาพูดถึงอันโตนี่ ในส่วนที่ส่งเขาลงในนาทีที่ เก้าสิบ บวก เก้า นะครับก็คือว่าเป็นอะไรที่แป๊บเดียวครับลงไปไม่กี่อึดใจครับก็จบเกมแล้วนะครับสำหรับอันโตนี่เมื่อคืนนี้ทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยสำหรับ อันโตนี่กับแมนยูครับจะเป็นยังไงจุดจ้านะครับวัยรุ่นจุดจ้าเลย